<laughs> เห็นแล้ว น้องเอลล่าหัวล้อรถป๊าป๊าค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะ อย่า
Oi, så mange bil! Så mange bil! Pappa, pappa.
Kjøre på Sandvika først og handle på Rema her borte, eller?
Pappa, pappa, følger bilen.
อืม
Mm?
เยอะ
Lastebil, oi, bil.
Snakker så mye เอลล่า
Mm.
ปวดหัว พูดอะไรเยอะ พูดฟังไม่รู้เรื่อง Hva du snakker om? เออ
Because of, because of the bin.
Ja, kjøre bil nå.
Ja, vi skal på
Ja.
Vi kommer vi
โอเค
Ja,
อย่าแล้วเก็บเราเก็บเตียงเรียบร้อยแล้วเราก็ออกไปเที่ยวค่ะ
Ja,
อย่าวันนี้เราจะไป shopping mall
Ja.
เราจะไปดูซานตาคลอสที่ shopping mall ใช่ไหม
Ja,
อย่า เออ ให้ป๊าป๊าขับป๊าป๊าขับรถให้เราไม่ได้นั่งรถไฟ เราไม่ต้องเดิน วันนี้เรานั่งรถป๊าป๊าขับมาส่งถึงที่ดีมากเลยใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ไม่ดีเหรอ อยากนั่งรถไฟเหรอ โอ้ โอ้อยากนั่งรถไฟ ไม่อยากนั่งรถส่วนตัวค่ะ ชอบนั่งรถสาธารณะดีกว่า มีเพื่อนเยอะค่ะ ใครรู้บ้างคะน้องพูดภาษาอะไร
Altså,อะไรวะ
ภาษาอะไร Hvem vet det? Hva Ella snakker? Hva språk du snakker om? Ikke thai, ikke norsk.
Ja,
โอ้ Kom med baby.
ja, ja, det kommer det kommer det kommer
ว้าว ว้าว så mange bil. อารมณ์ดีว่าจะดีดขาเด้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 าโอ้ย
Det var kø for å komme inn på Sandvika.
มามาโคตรปวดหัวเลย ลูกพูดภาษาเลยไม่รู้ฟังไม่ออก โอ้ย ไม่เข้าใจ พูดได้เป็นชั่วโมงทุกคนมามามา
Det er bedre å snakke mindre ord, Erland.
<laughs> ไม่ต้องพูดก็ได้นะ มามาฟังไม่รู้เรื่อง เข้าใจไหม โอเค ไม่ต้องพูดนะคะ เงียบไปเลยปวดหัว พูดแล้วฟังไม่รู้เรื่อง พูดภาษาในอะไรนะ YouTube ดูกี่ประเทศอะเอามา mix ผสมกันหมดเลยค่ะ โอ้ย ให้ดูประเทศตัวเองก็ไม่ยอมดูนะคะ มันไม่สนุกนุ่น ไปดูฝั่งอะไรนะ ไอรัสเซียเขาพาเล่นเด็กน้อยพาเล่น มันจะมีเด็กฝรั่งเนาะที่เขาแบบว่า เล่นแล้วเขาก็พากย์ภาษาไทยเออ พูดไทยได้ไปเลยไปเลยมาม่าว่าอะไรไปเลย <laughs> ไม่นั่นนั่นนั่นเริ่มแล้ว Let's go ไปเลยไหม Let's go เชอรี่บีน
Ja. Vi, vi tar hjem. Vi kommer aldri og sengen under bordet. Sengen under bordet.
Sengen under bordet, ja.
Jeg har jo babyens kommer over seg.
Skjønte ikke hva mamma sa du, Ella.
อะไรเซ็งเงี้ยอินเดอะบูเลย
Ja.
Ja.
ไม่ต้องยาเลยพูดไม่รู้เรื่องอะ ยาอย่างเดียวเลย
Ja, ja. Ja, det kommer alle seg på bordet.
ยายา yes yes ไว้ก่อน yes yes no no
Kanskje hun prater om kortet som du fant. Hvem vet.
เมื่อวานน้องเอล่าเอาการ์ดมามาไปซ่อนไว้ในเตียงนอนตัวเองนะคะ โอ้ยหากันทั้งบ้านปวดหัวตึบตึบกลัวจะไม่ได้กลับไทย ไม่มีต้องทำใหม่กี่เดือนไม่รู้ อีแม่จะร้องไห้ ไม่มีนี่เข้าออกนอกประเทศไม่ได้จ้า ลูกนี่หัวเราะคิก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 ถามว่าการ์ดมาม่าอยู่ไหน ย่าย่าฟินนะฟินนะ บอกว่าหาหา แต่ว่าไม่เคยพาไปจ้า ไปเห็นนู่นไปวางไว้ตรงที่นอนตัวเอง โอ้ย